คนเย็น เนี่ย อันนี้คือแช่ตู้เย็นไว้แต่ว่าว่านหางจระเข้อะเขาจะเป็นยาเย็นอยู่แล้วนะคะ เขาจะเป็นยาเย็นอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็กลับมาพบกันกับครูแอ๋วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูแอ๋วก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ซึ่งนะคะมีน้องๆถามมาว่าเวลาที่ออกแดดแล้วรู้สึกว่าแสบหน้ามากๆนะคะ อยากได้เคล็ดลับในการดูแลผิวหลังจากที่ออกแดดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูกันเลยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะซึ่งมันก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ครูแอ๋วเตรียมไม่ทันนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าว่านหางจระเข้นะคะสรรพคุณของเขานะ เขาจะช่วยในเรื่องของการสมานแผลนะคะ สมานผิวหลังจากผิวที่โดนแดด โดนแบบผิวแดด ผิวไหม้อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบถ้าพูดง่ายก็คือมันจะเป็นคล้ายๆแบบยาเย็นนะคะ ทุกคน ซึ่งเราออกแดดมาแล้วนะคะ เราสามารถใช้ว่านหางจระเข้ได้เลยนะคะ จะมาทาอยู่ที่บริเวณใบหน้าหรือบริเวณตามผิวหนังผิวพรรณทาแขนอะไรได้หมดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณแอ๋วก็ได้เป็นเนี่ยนี่ได้เป็นอะโลเวล่าเจลตัวนี้มานะคะคุณแอ๋วก็รู้สึกว่ามันง่ายนะคะ ต่อการใช้ซึ่งมันสารสกัดหลักๆก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกในเรื่องของการลดรอยสิวนะคะ ผิวขาดน้ำนะคะ ทำให้ผิวใสเด้งตึงฉ่ำน้ำนะคะ เออ ก็มันง่ายดีนะคะ ลูกสาวก็ซื้อมาใช้เป็นประจำ แต่ว่าส่วนมากแบบก็จะเดินแบบเข้าไปหลังสวนก็สามารถไปตัดเอาว่านหางจระเข้มาเลยนะคะ โอ้โห เขาก็เคลมมาว่าว่านหางจระเข้เขาจะช่วยในเรื่องของการรักษาผิวไหม้จากแสงแดดแล้วก็มลภาวะนะคะ อ๋อ เขามีวิตามินอีด้วยนะคะ ทุกคน ช่วยให้รอยแผลเป็นรอยสิวจุดด่างดำจางลงนะคะ แล้วก็จะมีจากเมือกหอยทากนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนนะคะ ลดการเกิดสิวผดนะคะ สิวอุดตันหน้าไม่เรียบ เออ ดีอ่ะทุกคน มันง่ายต่อการซื้อมาใช้มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหาว่านหางจระเข้ไม่ทันนะคะ เราก็จะใช้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ สามารถมาทาบำรุงผิวหลังจากผิวเราออกแดดนั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งมันจะว่านหางจระเข้เนี่ย ซึ่งเขาจะไปช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิวพรรณของเราได้ รู้สึกได้ไหมว่า ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราตากแดดมาแบบผิวเราแสบๆอยู่ เราเอาเนี่ยว่านหางจระเข้ ซึ่งมันจะเป็นแบบเนื้อเจลคล้ายๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอาสวอตให้ดูแบบนี้เลย นี่ว่านหางจระเข้ถ้าเกิดว่าเราทำดีๆแล้วมันก็จะได้แบบแบบนี้จริงๆนะคะทุกคน เอามาทากับผิวเรามันก็รู้สึกทำให้ผิวเราเย็นได้นะคะ แล้วก็รักษาผิวจากอ่าผิวที่แบบมันไปโดนแดดมานะคะ ทุกคนก็คือหามาใช้เลยนะคะ อันนี้ก็สะดวกง่ายดีนะคะ สี่สิบเก้าบาทนะคะ อยู่ที่เซเว่นก็หามาใช้ได้นะคะ แต่หลักๆเลยคุณแอ๋วก็ใช้เป็นตัวว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยได้ดีมากๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้เขาหอมด้วยสะดวกดีนะคะสะดวกดีแล้วก็ซองใหญ่ด้วยนะคะอันนี้น่าจะเป็นประมาณ โอ้ห้าสิบกรัมเลยนะคะทุกคนนี่นะคะก็คลิปนี้นะคะครูแอ๋วก็ได้มาตอบคำถามแล้วนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่ถามมาว่า รักษาผิวหลังจากตากแดดมานะคะใช้อะไรดีนะคะก็ใช้เจ้าตัวว่านหางจระเข้ได้เลยนะคะสะดวกสบายนะคะหรือไม่ก็ไปซื้อเจ้าตัวนี้มาในเซเว่นนะคะสามารถซื้อมาใช้ได้เลยซึ่งเขาก็เคลมมาบอกว่าเป็นว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน อี แล้วก็มีเมือกหอยทากด้วยเออดี ก็เคยลองใช้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าหลักๆเลยครูแอ๋วก็ใช้เป็นเจ้าตัวว่านหางจระเข้อยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูแอ๋วก็ได้มาตอบคำถามให้น้องๆนะคะคอมเมนต์นี้แล้วนะคะยังไงก็ไปลองทำดูนะคะก็คือสำหรับน้องๆนะคะที่มีปัญหานะคะเรื่องผิวนะคะผิวกายผิวหน้าก็ได้หรือแม้กระทั่งเรื่องของการดูแลรูปร่างนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาถามครูแอ๋วได้นะเดี๋ยวครูแอ๋วก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะยังไงอย่าลืมกด
สามารถ
subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแอ๋วทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ